Welcome back my YouTube channel at Drive for Car Update ในปี สองพันยี่สิบห้า ความตึงเครียดระหว่างอิหร่านและอิสราเอลได้พัฒนาไปสู่ระดับที่น่ากังวลอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในด้านเทคโนโลยีทางทหารและอากาศยานรบ ล่าสุดมีรายงานเปิดเผยถึง นักสู้ลับ หรือเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่ทั้งสองประเทศกำลังพัฒนาและเตรียมเปิดตัวเพื่อเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพอากาศของตนในปีนี้ ฝ่ายอิสราเอลมีการเปิดเผยโครงการพิเศษที่มีชื่อเรียกภายในว่า Ghost Falcon ซึ่งเป็นเครื่องบินรบล่องหนรุ่นใหม่ที่ได้รับการพัฒนาร่วมกับบริษัทอาวุธชั้นนำระดับโลก ลำตัวของเครื่องบินทำจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ชนิดพิเศษ น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงพร้อมติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ Generation ล่าสุดและระบบอาวุธอัจฉริยะที่สามารถตรวจจับและทำลายเป้าหมายได้ก่อนที่จะถูกมองเห็น ในขณะที่ขุมพลังเครื่องยนต์ของ Ghost Falcon ก็ถูกกล่าวขานว่าสามารถทำความเร็วได้เกือบแมค สองจุดห้า และมีพิสัยยิงไกลครอบคลุมทุกพื้นที่ในตะวันออกกลาง ในอีกด้านหนึ่งอิหร่านก็ไม่ยอมแพ้โดยได้เผยโฉมเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่เรียกว่า SIMORGH ยี่สิบห้า ซึ่งถือเป็นการพัฒนาขั้นสูงจากโครงการลับของกองทัพอากาศอิหร่านในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ตัวเครื่องบินมีรูปทรงที่เน้นความคล่องตัวสูง คล้ายกับ เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเก้า ผสมกับ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด มีระบบขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์คู่พร้อมระบบหลบหลีกเรดาร์ Stealth Feature เบื้องต้น SIMORGH ยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาเพื่อการป้องกันน่านฟ้าและภารกิจโจมตีแบบเฉพาะกิจ และยังสามารถติดตั้งขีปนาวุธระยะกลางและระยะไกลได้หลายชนิด ทั้งสองประเทศต่างก็มีจุดแข็งในด้านต่างๆ อิสราเอลได้เปรียบในเรื่องเทคโนโลยีและการสนับสนุนจากชาติตะวันตก ขณะที่อิหร่านแม้จะถูกคว่ำบาตร แต่ก็มีความสามารถในการพัฒนาเทคโนโลยีด้วยตนเอง และใช้ยุทธศาสตร์การรบแบบอสมมาตรเพื่อถ่วงดุล ความเคลื่อนไหวของทั้งสองประเทศในปี สองพันยี่สิบห้า ชี้ให้เห็นว่า นักสู้ลับไม่ได้เป็นเพียงแค่การโชว์พลัง แต่ยังเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับความขัดแย้งในอนาคตที่อาจปะทุขึ้นได้ทุกเมื่อ ทั้งในด้านการทหารการเมืองและภูมิรัฐศาสตร์ สถานการณ์นี้ทำให้หลายประเทศทั่วโลกจับตามอง เพราะหากเกิดการเผชิญหน้าโดยตรงระหว่างอิหร่านและอิสราเอลด้วยเทคโนโลยีใหม่เหล่านี้ อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งระดับภูมิภาคที่ใหญ่ที่สุดในยุคปัจจุบัน และเครื่องบินรบรุ่นลับปี สองพัน